สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามเช้าครับ สวยหน่อย ท่ามกลางสายฝนรินมิ่นแบบเม็ดพี่น้องเอ้ยครับ ฝนก็ฝนลงฤดูครับ เอาใส่บีละพี่เนี่ย ทางทุ่งทาก็แล้วครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว พาพี่น้องมาขุดปูจะเข้าได้มาเลย เฮ้ย ปูแดงเครื่องพี่น้อง คนไปเรื่อย แต่มีกบครับ พ้อปูก็ปูพี่น้อง พ้อกบก็กบครับ อ่อมใส่ผักลืมขัว อ่อมใส่ผักกะแยงมันพี่น้อง ควายครับพี่น้อง ถ้าถืกแฮงสิถืกมันแตก อันนี้ปูเถิกครับ กล้ามโค้งๆ ปูแม่บ่กล้ามใหญ่ครับ หนึ่งตัว อ่อมใส่ผักชีพี่น้อง หรือลาบก็ได้ครับ ลาบใส่ข้าวคั่วหอมๆ ก็ลาบไก่เนี่ย ปานตัวเดียวกันนะพี่น้อง ก็ลาบไก่ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องลาบกินจักมื้ออยู่ ลาบปู ไป เลาะไปครับ พ้อปูก้นปูพี่น้อง ดินก็เหนียว มื้อนี้แตกหมดแล้วครับ ดินเหนียว ข้ามโค้งพี่น้อง เอ๊ะ เอ๊ะ อีกแล้ว <laughs> ข้างยางเลยพี่น้อง ขุดไปหาไปครับ อีสานบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากแต่แนวอยู่แนวกิน หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ไปเลาะไปเรื่อยพี่น้อง เลาะหาไปหากันครับ ปูแม่ นี่ปูเถิกพี่น้อง แต่ก่อนมาขุดปูมันตรงหน้าดิ มีฮอดกบครับ แต่ก่อนกบของหัวปู มื้อบ่เคยเห็นพี่น้อง ถ้าสับมันแตก ดินเข้าไปมันแหยครับ ดินแหยๆ ต้องค่อยๆ แคะ แคะแฮงมันแตก ดองแตกแล้วดินเข้าไป มันสิแหยอีกหน่อย ถ้าล้างบ่ดี มันล้างดีก็แหยครับ อันนี้พาพี่น้องมาก้นปูมื้อเนี่ย ไปเลาะไปหาอีกแล้วครับ ฝนก็ตกมินแม่แม่พี่น้องเอ้ยครับ ตกพอรำคาญนี่ ว่าฟ้าตกฟ้าแลนี่บ่ ตกมาได้ ตากข้าวลำบากเลยครับ ตัวอยู่ตื้นก็มีพี่น้อง ตัวอยู่เลิกก็มีครับ โอ้ ปูนาขาเก๋พี่น้อง เลาะไปเรื่อย เลาะไปเรื่อย แดดหัวก็ออกครับ <laughs> ฝนตก ฝนตกหันเขาห่มพี่น้อง คนต่อยอีกไปครับ นี่ปูแม่ครับ ปูแม่นี่เตียวมันสิใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เตียวมันสิใหญ่ครับ ปูเถิกเตียวหน่อยครับ เอ๊ะ หาผักชีมาขั่วใส่หอมๆ พี่น้อง นี่คนหนึ่งครับ นี่กะปูแม่พี่น้อง เอ๊ะ กัดไม่ยอมปล่อยเลยพี่น้อง เอ๊ะ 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 ขาดบ่มือคนน่ะ กัดดีซะเนาะ เข้าถุงแล้วยังกัดคนอยู่ ไปเลาะหาไปเลยครับ โอ้ ยังแก่แล้วพี่น้อง ตัวตื้นก็มี ตัวลึกก็มีครับ ไปเลาะไปนำกันเรื่อยๆ คนง่ายครับ ตัวง่ายตัวบ่ ตัวก็ยากเกินแล้วพี่น้อง เลิกครับ ตัวก็ตื้นๆ หากินง่ายพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว ลงถุงลงท่า ผมมาหาก็บ่ได้กินครับเอ้ย นี่อีสานบ้านเฮา ไปเลาะไปเรื่อยครับ นี่ตัวแม่ครับ ตัวแม่มันสิมันกว่าตัวเถิกพี่น้อง ตัวนี้ตัวน้อย ไปขุดกันไปเรื่อยนี่พี่น้องครับ ครับพี่น้อง ว่ากันมันฝนตก วันนี้เป็นแดดออก จักสิปรับในท่านครับ แดดออกมันฮ้อน ฝนตกมันหนาว ก็พอได้อยู่ได้กินครับ ได้ฮอดกบน้อยสองตัว <laughs> คนปูได้กบ อยู่ใต้กองเฟียงครับ เขี่ยไปไปพ้อ พอดีพี่น้องมันบ่เห็นครับ ปูก็ได้แน่ ก็จะได้ลาบด้วยหรอครับ กบน้อยตาเปียกสองตัว นี่ก็วิถีชีวิตของคนหาอยู่หากินของคนอีสานครับ หากินสืบมื้อสืบเว็นไป ตามรวยพี่น้อง ตามซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่า เอา สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องพี่น้อง มื้ออื่นพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ